สวัสดีค่ะ ก็บอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาขอ preview ใน บริษัทลูกบริษัทหนึ่งในกลุ่ม TU นะคะ ซึ่งน่าจะออกงบค่อนข้างเร็วนะคะ ก็เป็น TFM นะคะ เป็น บริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารสัตว์น้ำเพื่อทางเศรษฐกิจต่างๆนะคะ โดยภาพรวมเรายัง maintain outperform นะคะ แล้วก็ target price ของเราเนี่ย มีการปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 6.35 นะคะ จากเดิมที่ 5.9 นะคะ ซึ่งก็จะสะท้อน 2 ปัจจัยด้วยกันประเด็นแรกคือเรื่องของearnings revision นะคะ ที่ เรามีการปรับประมาณการปีนี้ขึ้นอีก 10% นะคะ จาก outlook แล้วก็ของ earnings ในไตรมาส 2 ที่น่าจะทำ record high นะคะ แล้วก็ roll forward target ไปเป็นกลางปีหน้านะคะ เราคาดว่าปีนี้เนี่ย earning น่าจะโตได้สักประมาณ 7% จากปีที่แล้วที่ปรับขึ้นมาค่อนข้างก้าวกระโดดจากการมี market share ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เรื่องของ margin ที่ดีขึ้นนะคะ ที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ raw material ที่มีการปรับลดลงไปนะคะ สำหรับ preview ในไตรมาส 2 เราคิดว่า earning ในไตรมาส 2 จะมีกำไรอยู่ประมาณสัก 161 ล้านบาทนะคะ โตขึ้น 24% year on year นะคะ แล้วก็ 20% Q on Q มาจากภาพของการเติบโตของรายได้นะคะ ประมาณสัก 10% year on year แล้วก็ 15% Q on Q หลักๆ เป็นเรื่องของยอดขายที่โตขึ้นนะคะ ในเชิงของ volume ที่มาจากทั้งในส่วนของอาหารกุ้งนะคะ แล้วก็อาหารปลากระพงนะคะ เราประเมินรายได้ไว้ที่ประมาณ 1,400 ล้านบาทนะคะ ส่วน gross margin ก็คิดว่าจะ expand ได้อีกประมาณสัก 50 basis point นะคะ Q on Q นะคะ ก็ยังได้ประโยชน์จาก raw material ที่ยังปรับลดลงอยู่นะคะ ในเชิง Q on Q จะมีแค่ตัวเดียวที่มีกากปลาป่นนะคะ ที่มีขยับขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มี mix ของสินค้าในส่วนที่มี margin ดีด้วยที่มันสูงขึ้นในไตรมาสนี้ก็เป็น 2 แรงช่วยทำให้ margin น่าจะเห็นปรับเพิ่มขึ้นในเชิงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เลยคิดว่าในไตรมาส 2 เนี่ยน่าจะเป็น record high ของ earnings quarterly ตั้งแต่เข้าตลาดมาได้นะคะ โมเมนตัมที่ดีเนี้ยเราคิดว่าอย่างน้อยในเชิงของการ demand นะคะจากกลุ่มของการเลี้ยงกุ้งเนี่ยน่าจะยังต่อเนื่องในไตรมาส 3 เพราะว่า ปกติไตรมาส 2 ไตรมาส 3 เป็น seasonal high นะคะของการเลี้ยงกุ้งนะคะปีที่แล้ว shift เนื่องจากภาวะของอากาศนะคะ delay มาในช่วงไตรมาส 3 ไตรมาส 4 แทน แต่ปีนี้กลับมาอยู่ในช่วงปกตินะคะก็เลยน่าจะเห็น ภาพของไตรมาส 2 ที่ดี แล้วก็อาจจะน่าจะต่อในไตรมาส 3 ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราประเมินไว้นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของผลของการresult นะคะที่จะออกก็คาดว่าจะออกวันที่ 1 สิงหานะคะ ก็ค่อนข้างเร็วนิดนึงนะคะ ก็โดยรวมๆก็ยังได้รับผลกระทบค่อนข้างจำกัดนะคะ จากเรื่องของ Tariff แล้วก็ GMT เพราะว่า effective tax ของไตรมาสนี้ของ TFM เนี่ยน่าจะยัง maintain อยู่ในระดับค่อนข้างสูงคือประมาณ 15% เพราะว่า benefit ของ BOI เนี่ยน่าจะเริ่มเข้าในช่วง late ไตรมาส 3นะคะก็ average tax ของภาพรวมของ TFM แล้วก็รวมไปถึงภาพใหญ่ของเครือ TU เนี่ย น่าจะไม่ได้เห็น impact ที่ในเชิงลบนะคะจาก GMT มากนักในไตรมาส 2นะคะมีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับไตรมาส 1นะคะก็โดยรวมก็ประมาณนี้ค่ะบอบ
ครับที่ผมถามนิดนึงครับแล้วในฝั่งของมันก็แอบเซอร์ไพรส์นะว่า หุ้นที่อาจจะไม่ได้ลิงก์กับ TFM โดยตรงแต่อาจจะเป็นแบบแม่เขาหรือว่าบรรดาบริษัทที่แบบมีทั้งการเพาะเลี้ยงแล้วก็การส่งออกเนี่ยอาจจะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับตัว tariff นะครับแต่ดูเหมือน TFM ผลกระทบค่อนข้างจำกัดนะครับโอเคมันก็อาจจะเป็นคนละอย่างที่บอกไปอาจจะเป็นแบบธุรกิจที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับถ้าถามพี่ทิพย์ว่ามัน new high แล้วในช่วงครึ่งปีหลังมันจะ maintain level นี้ได้หรือว่าครึ่งปีหลังมันจะ drop อะครับ
ก็จากที่เราประเมินนะคะใกล้มันอยู่ในกรอบที่ใกล้เคียงกันนะคะแต่หมายความว่าถ้าดูครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรเราทำไว้
อืม
51% ของประมาณการทั้งปีหมายความว่าครึ่งปีหลังเนี่ยถ้า
อืม
outlook ไม่ได้เปลี่ยนไปจากนี้มากนะคะหรือว่า เราคิดว่า bottom line เนี่ยน่าจะ ต่ำกว่าไตรมาส 2 สัก 1-2% นะคะก็
อืม
หมายความว่าไตรมาส 3อ่ะจะเป็นไตรมาสที่ดีอีกไตรมาสนึงแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มเข้าสู่ low season คืออากาศเริ่มเย็นลงเนี่ยการเลี้ยงกุ้งการเลี้ยงปลาจะน้อยลงนะคะก็อาจจะ ยังมีไตรมาสที่ดีอีกไตรมาสหนึ่งแล้วก็ soft ในไตรมาส 4แล้วก็ต่อไตรมาส 1แล้วเดี๋ยวก็จะกลับ seasonal เขาจะเป็นแบบนั้นนะคะก็ถ้าพูดง่ายๆเราคิดว่าภาพครึ่งแรกกับครึ่งหลังน่าจะใกล้ๆกันโดยที่มี peak เป็น2และ3ค่ะ
อืม โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่ทิพย์มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ